ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาเล่าต่อ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลา ไปสัมผัสเรื่องราวความเป็นมาของเทศกาลลอยกระทง เทศกาลแห่งสายน้ำ แสงเทียน และความเชื่อที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน หลายคนคงคุ้นเคยกับภาพบรรยากาศ อันงดงามของเทศกาลลอยกระทง แสงไฟระยิบระยับ ตกแต่งประดับประดาไปทั่วแม่น้ำลำคลอง แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ถึงเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลัง ที่มาที่ไปของประเพณีนี้ เรื่องราวของวันลอยกระทงนั้นถูกเล่าขานกันมาหลายยุคหลายสมัย บ้างก็ว่าเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย มีตำนานเล่าถึงนางนพมาศ สนมเอกในสมเด็จพระร่วงเจ้า ผู้ประดิษฐ์กระทงรูปดอกบัวขึ้นถวาย บ้างก็ว่าเป็นพิธีกรรมของพราหมณ์ ที่บูชาเทพเจ้าแห่งสายน้ำ แต่ไม่ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่ปรากฏชัดเจนในทุกตำนาน คือความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับสายน้ำ แม่น้ำลำคลองเปรียบเสมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชีวิต ผู้คนจึงเคารพและบูชา รวมถึงขอขมาต่อสายน้ำ ที่อาจเคยล่วงเกินด้วยการทิ้งสิ่งปฏิกูลลงไป กระทงน้อยที่ลอยไปตามสายน้ำ จึงไม่ใช่แค่เครื่องประดับตกแต่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ของการปลดปล่อย การเริ่มต้นใหม่ เราฝากความทุกโศก สิ่งไม่ดีทั้งหลายไปกับกระทง พร้อมกับอธิษฐานขอพรสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต นอกจากการลอยกระทง ยังมีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการประกวดนางนพมาศ การเล่นพลุ การแข่งเรือ ล้วนเป็นสีสันที่ทำให้เทศกาลลอยกระทง เต็มไปด้วยความสนุกสนาน และความทรงจำดีๆ ลอยกระทง ประเพณีเก่าแก่ของไทย หลายจังหวัดจัดงานยิ่งใหญ่ แต่ในความเหมือนของประเพณีลอยกระทง ก็มีความแตกต่างของเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่น และมีชื่อเรียกต่างกัน ไปดูกันว่านอกจากความงดงามของแสงไฟและกระทงแล้ว แต่ละภาคมีความเชื่อและประเพณีที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง เริ่มต้นกันที่ภาคเหนือ ที่นี่มีประเพณียี่เป็ง หรือลอยโคม อันโด่งดัง ชาวล้านนาเชื่อว่าการลอยโคม เป็นการบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ และเป็นการสะเดาะเคราะห์ลอยทุกโศกไปกับโคมที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า นอกจากนี้ยังมีการลอยกระทงสาย กระทงขนาดเล็กที่นำมาเรียงต่อกันเป็นสายยาว ประดับประดาด้วยดอกไม้ ธูปเทียน ลอยไปตามแม่น้ำ ส่วนทางภาคอีสาน มีประเพณีไหลเรือไฟ อันยิ่งใหญ่ ชาวอีสานจะประดิษฐ์เรือไฟขนาดใหญ่ ตกแต่งอย่างสวยงาม บรรจุด้วยเครื่องเซ่นไหว้ และสิ่งของที่เป็นมงคล ก่อนจะปล่อยให้ลอยไปตามลำน้ำ เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแม่น้ำคงคา เชื่อกันว่าการไหลเรือไฟจะนำพาสิ่งไม่ดี และโรคภัยไข้เจ็บออกไป ปิดท้ายกันที่ภาคใต้ ที่นี่มีประเพณีลอยแพ ซึ่งจะใช้แพไม้ไผ่ขนาดเล็ก ตกแต่งด้วยดอกไม้ ธูปเทียน และอาหาร ก่อนจะนำไปลอยในทะเล เพื่อบูชาพระอุปคุต พระอรหันต์ผู้บำเพ็ญเพียรอยู่ใต้ท้องทะเล เชื่อกันว่าการลอยแพจะช่วยให้ทำมาค้าขายร่ำรวย และเดินทางปลอดภัย วันลอยกระทงจึงเป็นมากกว่าแค่เทศกาลรื่นเริง แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต ความเชื่อ และภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ เป็นวันที่ครอบครัว เพื่อนฝูง คนรัก ได้ใช้เวลาร่วมกัน สร้างความทรงจำอันแสนอบอุ่น ท่ามกลางบรรยากาศอันงดงาม หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากในวันนี้ จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจ และเห็นคุณค่าของเทศกาลลอยกระทงมากยิ่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ